คนที่เกิดวันจันทร์นะคะ มาดูว่าเรื่องเด่นคือเรื่อง โอ้ขอแสดงความยินดีเลยค่ะ คนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยนะคะ เด่นเรื่องโชคลาภที่พร้อมอกพร้อมใจเนี่ยเข้ามาหาคุณไม่หยุดหย่อนเลยนะ เรียกว่าช่วงนี้ปังสุดๆกันเลยทีเดียวค่ะ ช่วงนี้ถ้าคุณเจอคนพิการนะคะ ให้บริจาคเงินให้เขาบ้างนะคะ เล็กๆน้อยๆก็จะเป็นการเสริมดวงของคุณได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว ในเรื่องของการงานค่ะ การงานคนที่เกิดวันนี้ต้องระมัดระวังการมีปัญหากับคนรอบข้างรอบตัว ซึ่งช่วงนี้นะคะอาจจะต้องอยู่ห่างกับผู้ใหญ่นิดนึงนะคะ อย่าไปใกล้ชิดมากนัก แล้วหากคุณมีงานเก่าๆที่ยังไม่แล้วเสร็จนะคะ ตรงนี้ต้องเร่งมือโดยด่วนเลย เพราะว่ามันอาจจะมีการถูกทวงถามได้ การติดต่อประสานงานนะคะ ได้ผลดีอยู่พอสมควรเลยทีเดียว ในเรื่องของการเงินค่ะ ช่วงนี้คนเกิดวันนี้รายจ่ายเนี่ยบอกเลยค่ะว่ามีเข้ามามากนะคะ แล้วก็ยังมีเรื่องของการพูดคุยกันในเรื่องเงินเงินทองทองด้วย ก็เรียกว่าเป็นช่วงที่ดีสำหรับคุณในเรื่องนี้ ความรักค่ะ ตรงนี้นะอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่คุณไม่ต้องกังวลอะไร เพราะว่ามันเป็นการที่ ทะเลาะกันแป๊บเดียวก็คืนดีกัน คนที่เกิดวันนี้ต้องระมัดระวังพวกมิจฉาชีพสักนิดหนึ่ง เพราะว่าคุณอาจจะเสียรู้เขาได้นะคะ เลขมงคลค่ะ เลขเก้า เลขแปด เลขสี่